ค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีนะคะนี่คือรายการชีวิตไม่สิ้นหวังแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ตัวจริงอย่างที่ท่านกำลังสงสัยกันอยู่เอ๊ะคุณไตรภพหรือเปล่าตาฝาดไปหรือเปล่า มันเช้าแล้วเหรอหรือว่ามันยังกลางคืนอยู่อะไรนะคะ ตีสี่แน่นอนค่ะคุณไตรภพลิมประพัฒน์นะคะวันนี้มาเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเพื่อที่จะมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วก็ดูเหมือนกับว่ายังมีประเด็นค้างใจที่ท่านผู้ชมก็รอชมคุณไตรภพก็รอถาม
ครับ ครับผม
ดังนั้นให้พี่ป๋อยเลยค่ะ
ครับผมขออนุญาตก่อนนะครับ
กับพระอาจารย์
ครับผมกราบพระอาจารย์ก่อนครับ เมื่อวานเราได้สนทนาธรรมกันไปแล้วก็มาถึงจุดสำคัญผมขออนุญาตพระเดชพระคุณอธิบายท่านผู้ชมเผื่อไม่ได้ดูเมื่อวาน
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
นิดหนึ่งก่อนขอรับ
ได้
เมื่อวานเนี่ยการคุยกันกับพระเดชพระคุณพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยเราคุยกันเรื่องของกฐินซึ่งอีกไม่กี่วันจะถึงแล้วเรามาพูดกันว่ากฐินเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็เกิดตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลแล้วและเป็นพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าให้ทำขึ้นมาเป็นพระประสงค์อันสำคัญเลยว่าเพื่อให้มอบแก่ภิกษุผู้ซึ่งมีจีวรซึ่งคล่ำคล้าหรือว่าเก่าหรือว่าชำรุดแล้วและในการทำนะปีหนึ่งทำได้หนเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับคือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12 1เดือนเต็มๆที่ทำได้แต่ใน1เดือนที่ว่านี้ในการทอดกฐินที่วัดใดวัดหนึ่งก็ตามวัดนั้นใน1ปีทำได้หนเดียวไม่ใช่ว่ามี30วันงั้นเราทำ30กองกฐินไม่ได้ทำได้กองเดียวได้1ครั้งเท่านั้นและ1ครั้งที่ว่านี้ต้องเสร็จภายใน1วัน1วันที่ว่าหมายถึงตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น จนพระอาทิตย์ขึ้นอีก1ครั้งที่ถูกต้องจริงในสมัยก่อนก็คือการเอาผ้าขาวมาถวายตอนนั้นเราคุยกันถึงตอนนั้นกลับมาต่อเลยพระเดชพระคุณพอเขาเอาผ้าขาวมาถวายเสร็จเรียบร้อยเสร็จ
อ่าฮะ อือฮึ
ที่เหลือนั้นพระทำเหลือพระเดชพระคุณ
อ่าใช่ใช่
ไม่ใช่ชาวบ้านทำเหรอขอรับ
อ๋อ
อ๋อหมายถึงผ้านั้นผ้ามาตัดเย็บกันเองเหรอขอรับ
พระมาตัดเย็บกันเอง
โอ้โหนะคุณติ๋วนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เราก็มีแต่ว่าความสมัยใหม่เราเวลาเราไปหาพระหาเจ้าเราก็ไปซื้อสบงจีวร
ใช่
เราก็ซื้อสำเร็จเรียบร้อยย้อมเสร็จอย่างเงี้ยแล้วมาถวายท่านแต่พอเป็นกฐินไม่ใช่
อ่าฮะ
ค่ะ
กฐินแต่โบราณโบราณจริงๆเราใช้ผ้าขาวมาถวายแล้วทำยังไงพระเดชพระคุณ
อ่าฮะ ก็พระเนี่ยนำผ้าที่เข้ามาถวายแล้วนะก็เอามาวัดมาตัดนะมาเย็บ มาซักมาย้อม
มีย้อมด้วยเหรอพระเดชพระคุณแล้วใช้อะไรย้อมพระเดชพระคุณ
นะ ต้องย้อมนะฮะ ก็ใช้ น้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้ใช้เปลือกมังคุดก็ได้
ขอรับ
แล้วก็แก่นขนุนก็ได้
ขอรับแต่ที่นี่ใช้แก่นขนุน
อ่าฮะ ใช้แก่นขนุน
ก็เอาไปย้อม
นะฮะ
ย้อมเสร็จแล้วทำอะไรต่อพระเดชพระคุณ
ย้อมเสร็จแล้วก็ คือตัดเย็บอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นผืนผ้าแล้ว
ขอรับ
แล้วก็เอามาย้อมนะพอย้อมได้สีอะไรเรียบร้อยแล้วก็เตรียมที่จะมอบให้กับ ภิกษุรูปนั้นผู้รับผ้ากฐิน
ขอรับ แต่นี้คำว่าภิกษุรูปนั้นเนี่ยหมายความว่าได้มีการตั้งยติกันหรือว่าได้มีการคุยกันก่อนแล้วนี่คุยวันไหนพระเดชพระคุณ
ใช่ ใช่ คุย วันไหนก็ได้ที่
อ๋อ
มีเหตุ
ขอรับ
คือมีข้าบดีเนี่ยมาถวายผ้า
ขอรับ
แล้วองค์คณะพระครบ ก็ชื่อว่ามีเหตุละ
ขอรับ
พระก็ประชุมกันได้
ขอรับ
ว่ารูปใดมี จีวรเก่าคร่ำคร่าที่สุด
ขอรับ
รูปนั้นก็สมควรเป็นผู้รับผ้า
ขอรับ
นะพระรูปนั้นก็จะต้องถอนอธิษฐานผ้าเดิมของตัวเองออก
อ่า
แล้วก็อธิษฐานผ้าที่คณะสงฆ์มอบให้เนี่ย เอาไปใช้
ขอรับ
ขั้นตอนนี้เรียกกรานกฐิน
ฟังตรงนี้ปุ๊บท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าโอ้โหเกิดคหบดีมาแล้วเรามาเราถวายผ้ากันเยอะแยะ
ค่ะ
เต็มไปหมดเลยมีตัดเย็บกันวุ่นวายตายเลยจริงๆแล้วตัดเย็บกี่ชุดพระเดชพระคุณ
ตัดเย็บชุดเดียว
นั่น
อืม
และของที่เหลือล่ะขอรับ
นะ ของที่เหลือทั้งหมดเนี่ย หลังจากวันนั้นแล้วเนี่ย ภิกษุแต่ละรูปที่มีจีวรเก่ารองลงไปที่เห็นว่าตัวเองสมควรเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็เอาไปตัดเย็บย้อมเองได้โดยที่พระทั้งวัดไม่จำเป็นจะต้องมาช่วยทำให้กับภิกษุรูปนั้นอีก
ขอรับ นี่
อ๋อ
อ่าฮะ
กฐินคือการสามัคคีมาช่วยกันกระทำ
อ่าฮะ
และในวันนั้นและการกรานกฐินก็ได้พูดไปในวันนั้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูอยู่ทางบ้านอย่างงงเดี๋ยวจะบอกว่าอ๋อพระจริงๆก็ต้องรูปต้องการรูปเดียวเพราะฉะนั้นเอามาถวายอันเดียวก็พอ <laughs> ที่เหลือถวายเดี๋ยวเสียของเดี๋ยวทิ้งไม่ใช่
ค่ะ
สามารถนำมาใช้ในวันอื่นได้
ใช่แล้วเก็บไว้ในคลังสงฆ์ไว้ใช้ได้ทั้งปี
ขอรับ ได้ขอรับ
เป็น คำถามที่ชัดเจนดีจ้ะ
ครับเพราะฉะนั้นบางคนจะไม่รู้บางคนจะบอกโอ้โหมางี้ก็มาถวายกันเต็มไปหมดไม่ใช่มีประโยชน์หมดและใช้ทำประโยชน์หมด
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ตอนนี้อานิสงส์พระเดชคุณคนดูทางบ้าน <coughs> ก็ต้องมีความรู้สึกอยากจะรู้ว่าผู้ที่มาร่วมงานกฐินผู้ที่มาทำตรงนี้อานิสงส์คืออะไรพระเดชพระคุณ
อานิสงส์เนี่ยผู้เจ้าจะ บัญญัติกับตัวพระเช่นว่าอานิสงส์ของพระเนี่ยไปไหนไม่ต้องบอกลา
สิทธิพิเศษ
เป็นสิทธิพิเศษ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่มีเวลาจำกัดนะครับไม่ใช่
ค่ะ
ใช่
ว่าตลอดกาลนะเพราะจะมีเวลาจำกัดจนไปถึงแค่ประมาณสัก4 เดือนประมาณ4
อ่าฮะ
เดือน
อันนี้หมายถึง
ใช่
ครับ
อานิสงส์ของพระสงฆ์
ของพระสงฆ์รูปนั้นที่จะได้รับครับ
ใช่ของพระสงฆ์ใช่ทีนี้อานิสงส์ของญาติโยมก็มีเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะอานิสงส์ของญาติโยมเนี่ยจะตัดไว้ในเรื่องของการถวายทาน
ครับ
โดยปกติการถวายทานเนี่ยเรามักจะทราบแค่ว่า จะได้มาซึ่งโภคะมากมีทรัพย์มากมีโภคะมากแต่จริงๆอานิสงส์ของการให้ทานของพระศาสดาเนี่ยยังจำแนกไปเรื่องอื่นอีก
ขอรับ ขอรับ
เช่นทำให้มีรูปร่างสวยงามมีผิวพรรณงาม
ขอรับ
นะแล้วก็บริวารชนของเขาเหล่านั้นเนี่ยคือบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรเนี่ยจะเชื่อฟังถ้อยคำสั่งของเขา
ขอรับ ขอรับ
นะและทรัพย์ของเขาเนี่ยจะไม่เกิดอันตรายจาก น้ำจากไฟจากโจรจากทายาทอันไม่เป็นที่รัก
ครับ
เนี่ยอันนี้คืออานิสงส์ที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมา
นี่เป็นอานิสงส์ของการทำบุญทำทาน
ค่ะ
ขอรับ
แล้วก็ที่ฟังนี่ก็คือถ้าจะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลย
อ่าฮะใช่
ฟังแล้วดูดีจังเลยค่ะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเป็นอันเดียวด้วยนะคุณสันสินีเป็นอันเดียวเลยที่เป็นพุทธประสงค์
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องเดียวท่านผู้ชมครับที่เป็นพุทธประสงค์
ใช่
เพราะฉะนั้นน่าทำมากและอยากให้รักษาไว้พระเดชพระคุณเป็นความงดงาม
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะใช่
เวลารายการก็เขาก็บอกมาอีกแล้วว่าใกล้จะหมด <laughs> อยากให้พระเดชพระคุณทิ้งท้ายกับพวกเรานิดนึงว่าจิตใจของเราในวันนั้นถ้าเกิดใครไปร่วมกฐินเพราะคนส่วนใหญ่ไปกฐินมีสองพวกคุณเอาผ้าไปวางเสร็จแล้วก็
อ่าฮะ
ไปตึงตึงตึงแล้วสนุกแล้วใหม่ก็กินเหล้าใหม่ก็ไปสดใจอยากให้รู้ว่าจิตวันนั้นเขาต้องทำอย่างไรครับ
ต้อง ตั้งจิตยังไง
ก็ โดยหลักการทำทานเนี่ยพระศาสดาจะให้ตั้งจิตเพื่อละความตระหนี่ ละความยึดมั่นถือมั่นละความเห็นแก่ตัว
ขอรับ
แล้วสิ่งที่ควรจะได้ประโยชน์จากการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสมณะคือควรจะเข้าไปได้ยินได้ฟังธรรม
อันนี้ดีมากผมชอบจำได้ที่พระเดชพระคุณเคย
นะ
พูดถึง พระวจนะ
อ่าฮะ
ที่บอกให้เงี่ยหูฟังให้เข้ามานั่งใกล้ๆให้เข้ามาสดับตรับฟังธรรมขอรับ
ใช่ ใช่ อ่าฮะใช่ แล้วก็ถ้าเข้าไปพบภิกษุที่คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะแล้วเนี่ยให้เธอเข้าไปซักไซ้ไล่เลียงสอบถามควรถามแก่ท่านว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ใน พระศาสดาบอกด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไปได้ ย่อมบรรเทาความสงสัยทั้งหลายที่สงสัยเนี่ยให้คลายลงไปได้
ขอรับ
นี่คืออานิสงส์ซึ่งจะเป็นเหตุให้เราเนี่ยได้ปัญญาอันใหญ่
ขอรับ
และจะจัดเป็นปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมามีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้ตลอดเวลา
ขอรับ ขอรับเพราะฉะนั้นวันนั้นความสำคัญจริงๆนะเวลาไปแล้วนะอย่าลืมบรรเทานะครับ อย่าลืมบรรเทาตัวอย่าลืมบรรเทาจิตอย่าลืมบรรเทาข้อสงสัยอย่าลืมบรรเทาวันนั้นไปบรรเทานะครับเอาให้มันเกิดประโยชน์กับตัวก่อนเวลาไปอย่าไปเอานะครับไปบรรเทาคุณเสนีเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่ต่อยมากค่ะผู้ชมที่เคารพค่ะเสียดายมากเวลา น้อยนะคะดิฉันก็ส่งท้ายอย่างนี้แล้วกันเราได้ความรู้จากการที่ได้พิธีกรระดับชาติเลยนะคะก็คือคุณไตรภพลิมประภัสที่ยอมมาพบท่านผู้ชมตอนเช้าตรู่แทนที่จะพบกลางคืนใน Tonight Show ก็เพราะว่าอยากจะมาสนทนาธรรมเนี่ยนะคะแล้วก็ความรู้เรื่องกฐินเราก็ได้รับกันไปแล้ววันนี้เราก็อนุโมทนากับพี่ต่อยนะคะแล้วก็
ครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าติดตามรับชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันต่อไปใครจะไปทอดกฐินที่นี้ก็ไปด้วยการเต็มไปด้วยความรู้แล้วว่าเป็นกิจที่เป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธองค์อยู่ในพระวินัยสืบทอดมาถึงทุกวันนี้นะคะเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ